สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เพราะว่า วัดแห่งนี้ก็
ตอน
ประมาณปีที่สิบแล้วนะคุณผู้ชมนะที่
ที่เราไปถมดินเอาเงินไปช่วยพระเนาะ
นะเริ่มดำเนินการก่อสร้างมานะ
นี่นะเสือไปอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ
เป็น
เอฟ ซี นะคะ
หมู่บ้านเล็กๆนะฮะที่อยู่ที่ คือบ้านหมู่บ้านของ ตรงนี้เนี่ยชื่อบ้านป่ากุงนะครับเป็นหมู่บ้านที่มี นะชาวบ้านอาศัยอยู่แค่ประมาณห้าสิบหลังคาเรือนเท่านั้นนะฮะเมื่อก่อนคือจะยังไม่มีวัดนะฮะ เขาจะไปวัดก็คือไปวัดบ้านหมู่บ้านพี่เสือซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสักสองกิโลเมตรนะครับผม นะแล้วก็มีหลวงตาเทียนนะฮะซึ่งเป็นอ่า อ่าน้องน้องชายของคุณแม่นะนะของแม่พี่เสือนี่แหละเป็นน้องคนเล็กนะครับได้ นะบวชนะฮะที่วัดหมู่บ้านนะแล้วก็ตัดสินใจนะมานะอยู่พื้นที่ตรงนี้นะโดยได้รับ อ่า อะไร การ บริจาคนะจากท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับผมนะที่ตรงนี้เป็นที่ของเมียผู้ใหญ่บ้านนะฮะและท่านก็ นะได้มอบที่ดินแห่งนี้นะฮะตรงนี้มานะ มอบให้กับนะทางสำนักสงฆ์นะครับผมนะ เมื่อก่อนนะจุดที่พี่เสือยืนอยู่นี่นะฮะจะเป็น นะสระน้ำนะเป็นหนองน้ำนะครับผมนะจะเป็นลักษณะใกล้เคียงแบบนี้นะฮะ อันนี้คือ อของเขตชาวบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นทางนะฮะ สัญจรนะครับผมนะทางเล็กๆนะฮะจากในหมู่บ้านนะมายังทุ่งนานะครับผม นะตรงนี้นะฮะ ถ้าใครจำได้นะก่อนที่จะมีการถมเนี่ยพี่เสือก็ได้ นะทำทำไลฟ์สดนะฮะบอกบุญไปมันจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม
ที่เราไปถ่ายมามันเป็นสระอยู่นะคะตอนนี้ก็เต็มแล้วนะคะ
ใหญ่กว่าสระนี้นะฮะประมาณ
ลึกด้วยนะคะเอฟ
สี่เท่าได้นะฮะ
ซีลึกด้วย ลึกลึกมากๆเลยนะคะ
คือจะมีความขนาด นะใหญ่กว่านี้นะสามถึงสี่เท่าได้นะคุณผู้ชมนะ
ทั้งใหญ่ทั้งลึก ตอนที่เราไปถ่ายครั้งแรกนะคะ
แล้วก็ได้นำเรียนไปว่าจะมีการนะ
เราก็เลยมอบเงินให้
เตรียมสร้างเมรุนะแต่ก่อนจะสร้างเมรุ
ถมดินด้วยนะคะ
ก็ต้องมีการถมที่ก่อนนะคุณผู้ชมนะแล้วก็
ทั้ง เอฟซีด้วยนะคะ
ก็มี เอฟ ซี นะฮะ ที พี ทั่วโลกนะได้ร่วมบุญกันมานะหลายท่านมากเลยนะฮะบางท่านก็
ตอนที่เขาไปถมยายไม่ได้ไปถ่ายนะคะ
ขออนุญาตเอ่ยนามนะคุณแม่นกน้อยนะฮะจากพิษณุโลกนะฮะ สามสิบคันนะฮะ ของคุณแม่นกนาแกแล้วก็แปดคันนะครับของ
ก็มีพ่อนิ่ม
เสือพาไปนะเก้าคันนะฮะแล้วก็มีโอ้หลายท่านนะขออภัยที่ไม่สามารถนำเรียน
อืม
ให้ทราบได้ครบทุกท่านเนาะนะเพราะว่ามีประมาณสัก
ของพ่อนิ่มห้าคันกับแม่ออฟ
นะรวมๆห้าสิบท่านเลยทีเดียวนะคนละคัน
ของยายสมรด้วยหนึ่งคันนะคะ
สองคันนะคือราคาที่แจ้งให้ทราบตอนนั้นคือคันละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะฮะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็โอ้โห เห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจนะฮะ การถมที่นั้นนะแล้วเสร็จ นะเรียบร้อยนะสมบูรณ์แล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็คาดว่า
อัปเดตให้เอฟ
รอให้
ซีดูนะคะว่าถมเสร็จแล้วนะคะ
นะดินที่เราถมตรงนี้นะครับ มันแน่นนะมันอยู่ตัวนะก็คือผ่านหน้าฝนไปสักปีหนึ่งก่อนนะฮะ
ที่เราไปถ่ายให้ดูตอนนั้นยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จแล้ว
ก็คือหน้าฝนปีนี้แหละปีหกเจ็ด นะครับคาดว่า นะในลำดับถัดไปนะก็จะมีการ นะ บอกบุญอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อ นะสร้างเมรุนะครับผม อืมไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมนะ สำเร็จแล้วจริงๆนะด้วยอานิสงส์จาก
เอฟ ซีนะคะ
พูดไม่ออก
เอฟ ซีใจดีนะคะช่วยกันคนละเล็กคนน้อยนะคะความศรัทธานะคะ
นะครับด้วยพลังบุญแห่ง ความศรัทธาแล้วก็ เรามี บุคคลที่เรา ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ หกหลักทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม นะ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะคะเอฟซี
ปลื้มจริงๆนะ
นะคะ
พูดแทบจะไม่ถูกเลยนะ
ที่กว้างด้วยนะคะที่แบบกว้างมากๆเลยถมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไงครับคุณผู้ชม เห็นโทรหาพี่มาตอนประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วอะฮะ อ๋อจะมาส่งพัสดุใช่ไหม อ๋อร้านดาวเรืองเลยครับผม โอเคโอเคครับ
อันนี้แม่ไปแบบนี้ใช่ไหมจะได้เอาเอาแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยไปแบบนี้บอก ใช่ไหม มันจะได้แบบ
เออ
เราชอบ
รถค่อยมันไม่มีที่ใช้ ข้างหลังมันเป็นไอ้นั่นไงมัน มันเป็นแก๊สมันมีถังอยู่มันไม่ใช่โล่ง
ทำเป็นอยู่ตัวนี้โอ้ถ้ารู้ว่าชอบแบบนี้ให้เขาชอให้มีดเขาคมๆเราก็ไม่รู้นะ
เอา
เราก็ลืมไม่
ยายก็รู้มันจะเอาไปยังไง
ยายยายก็พูดว่าจะชอแหละแต่
มันไม่ใช่รถปิกอัพ
ยายเข้าใจแล้วแต่หมายถึงว่ายายลืมให้เขาชอเองเอาร้อยแปดสิบฝุ่น เดี๋ยวมาถึงแล้วค่ะ เอฟ ซี มาถึงกันได้กินหวานบ่สรุปแล้วหวานบ่ หวานไหม น้ำมะพร้าว อ่ะ โอ้น้ำมันกินไม่หมดเลย โอ้ยหมดไตแล้วพี่น้องเลย มันจะตกไหมนี่ มันจะตกไหมเนี่ย ยังถ่ายคลิปอยู่เครื่องนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่เด้อ เห็นแต่หลังคนเลยพี่น้อง บ่เห็นหน้าคน เสือมาถึงแล้วจ้า มาเอาบักพร้าวไปให้แม่ออฟด้วยจ้ะ โอ๊ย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 กางเกงขาด หมดจอวสันโอ้ยหมดหลายครับ โอ้ยหนักตัวละ มันคือหนักละ เขาบอกว่าถ้า ถ้าเราไปเร็วกว่านี้ได้สวย เพราะว่าเขาเขาคิดว่าเราไม่เอาแล้ว แล้วเขาก็เลยขายเมื่อวานนี้ ดีนะมันยังเหลืออยู่ เห็นแกบอกว่าแกคุยกันบอกว่าวันที่ยี่สิบแปดยายก็ไม่ได้คุยด้วยยายก็เลยไม่รู้
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่เสือก็ แวะมาที่บ้านยางเตี้ยนะคุณผู้ชมนะครับ
อืม
มาเอามะพร้าวน้ำหอมนะฮะ จากสวน นะเก็บสดๆจากสวนเลยนะฮะ ที่สำคัญเลยมันคือ วัตถุดิบ ชั้นดีนะฮะคุณภาพสูงที่
หอมนะคะ
ร้านน้ำปั่นพ่อเป่าแม่ออฟต้องการนะฮะ
ที่ตลาดขายแพงไหมยายไปถามมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ดู คุณผู้ชมดู ลูกสวยลูกใหญ่และที่สำคัญเลยพี่เสือได้ชิมแล้วนะฮะ หวานมาก อือหือ มันหวาน
หวานหอม
หอมชื่นใจนะครับแล้วเนื้อสวยมากนะครับ คราว คราวก่อนอะรอบที่แล้วอะ ที่พ่อปาไม่ออกมาใช่ไหมแล้วเขาก็ได้ไปเห็นมะพร้าวนะที่สวน นะฮะแล้วเขาก็ พูดพูดกับเจ้าของสวนยังไงไม่รู้นะไปไปมามาก็เลยได้ เจรจานะฮะติดต่อซื้อขายเอาไป นะ ขายอยู่ที่ร้านน้ำปั่นเขาที่ กกอกนั่นแหละ ทีนี้ปรากฏว่า น่าจะเกิดการแบบ ประทับใจนะฮะ
มันหอมนะคะเอฟซี
ติดอกติดใจ
อืมเห็นไหมเสือกินอร่อยถูกใจ
พอรู้ว่าพี่เสือจะกลับจำปาดงวันนี้ ก็เลยสั่งมานะฮะ คุณผู้ชมนี่นะฮะ
แกบอกอยู่ว่าถ้าเสือลำบากก็ไม่ต้องเอามา
เอาไปได้นะครับ
แต่แกจะไปหาซื้อไม่ได้ แกไปหาซื้อทางโน้นมันก็ไม่ค่อยมีนะคะ
ประเด็นคือ
มันหาซื้อได้แต่มันแพงนะคะ
รถพี่เสือนั่นเป็นรถเก๋งใช่ไหม
แกบอกว่าถ้าเสือลำบากก็ไม่ต้องเอามาก็ได้แต่ยายบอกว่าไปได้อยู่นะคะ
มันเป็นรถเก๋งทีนี้มันเอาไปเป็นทลายไม่ได้นะคุณผู้ชม
นี่นะคะ
น่ะ
ยายก็เลยต้องเฉาะออกนะคะ
มันเอาเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ มันจะเกะกะ เพราะว่ารถพี่เสือเป็นรถที่ติดแก๊ส
ตอนตอนพ่อเปาเอาไปอ่ะเอาไปทั้งทั้งทลายได้
พอเขารถปิกอัพไงรถพ่อเปา
ใช่
รถพี่เสือติดแก๊สทีนี้ข้างหลังเนี่ยมันจะมีไอ้ตัว
แต่ได้เยอะมากเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทได้เยอะเลย
ตัวล้อนะฮะที่อยู่ข้างบนนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทได้เยอะมาก แถมตั้งเยอะเลยนะคะ
อืมอร่อยจริงๆนะ
เอฟ ซี
ใครได้กินรับรองติดอกติดใจแน่นอนนะฮะทั้งอร่อยหวานหอม วิธีการไปเรื่องเนี้ยสอบลูกๆนะครับ แล้วก็
อันนี้เขาแถมใช่ไหม
ใส่กระสอบไป ทั้งหมดเนี้นะฮะนับได้
หกสิบกว่าลูก หกสิบกว่าลูกหรือเจ็ดสิบ
หกสิบกว่าลูก
แต่แกเอาเงินแค่สองร้อยห้าสิบบาท
แต่เจ้าของสวนคิดตังค์แค่